สวัสดีครับผมนายพิสิทธิ์พานิชรักษาพงศ์จากแผนกอะไหล่รถขุดยันม่าวันนี้ผมจะมาสาธิตการเปลี่ยนฟันบุ้งกี่นะครับ เครื่องมือที่เราจะนำมาเปลี่ยนฟันบุ้งกี่มีอะไรบ้างไปชมกันครับครับสำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ หนึ่ง ค้อน สอง เหล็กส่งนะครับ และ สาม เกียงทำความสะอาดครับ ครับสำหรับอะไหล่ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเป็นชุดฟันบุ้งกี่ Eco Y ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ฟันบุ้งกี่ Eco Y สอง สลักล็อก Eco Y และ สาม สลักยาง Eco Y ครับต่อมาเรามาดูการเปลี่ยนฟันบุ้งกี่กันนะครับฟันบุ้งกี่ของยันม่าเป็นแบบสลักล็อกจากด้านบนเราจะตีจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ครับหลังจากที่เรานำฟันออกแล้วนะครับ ก็จะมีสลักยางอีกหนึ่งตัวให้เราทำการถอดออกด้วยนะครับ หลังจากที่ ตอกสลักยางออกแล้วนะครับ ให้นำเคียงนะครับ มาทำความสะอาดครับ ครับจะเห็นได้ว่าฟันบุ้งกี่ตัวเก่าและฟันบุ้งกี่ตัวใหม่ มีความยาวแตกต่างกันอย่างชัดเจนฟันบุ้งกี่ตัวเก่าจะมีการสึกหรอจากการใช้งานเราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนฟันบุ้งกี่ตัวใหม่ต่อมานะครับ เราจะมาดูการใส่ฟันบุ้งกี่กัน อย่างแรกนะครับ เราจะต้อง ใส่สลักยาง ต่อมานะครับ เราจะมา ใส่ฟันบุ้งกี่ โดย ลักษณะของ อักษรนะครับจะต้องหงายขึ้น และสุดท้ายนะครับ เราจะใส่สลักล็อกเพื่อล็อกฟันบุ้งกี่ โดยให้ด้านของรอยหยักนะครับ หันเข้ากับสลักยาง ครับ สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนฟันบุ้งกี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและสำหรับส่วนที่เหลือก็จะทำการเปลี่ยนในลักษณะเดียวกันจนครบครับ เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนฟันบุ้งกี่ง่ายนิดเดียวเพียงเท่านี้ทุกท่านก็สามารถเปลี่ยนฟันบุ้งกี่ได้ด้วยตัวเองครับ ผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ